สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักด้วยละกันนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ เอฟ เอส สิบเก้า นะครับ ก็วันนี้มาอยู่ในบรรยากาศฝนตกนะครับ นี่เลยฝนตกหนักเลยนะวันนี้นะครับผม นี่ก็จะพาออกงานนะครับ กลางฝนเลยนะ วันนี้จะย้ายแมคโครนะครับ ไปลงสระนะครับผมไปขุดดินนะนะครับ ย้าย เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับผม นี่ ย้ายใส่หัวลากไปเลยนะครับผม ก็มากับหัวลากคันใหม่นะ นี่เลยครับผมเป็น เอส เจ็ดร้อย นะครับ Hino เอส เจ็ดร้อย หล่อๆเลยนะ สิบสอง ล้อนะครับผม นี่แต่งหล่อครับผมแต่งหล่อ นี่ครับสวยงามนะฮะ ออกงานวันแรกก็ฝนตกเลยนะครับผม โอ้โห นะครับ นี่หางโลเบตเราเปื้อนแล้วนะครับ นี่ครับเปื้อนดินนะครับผมเปื้อนดินเปื้อนโคลนนะฝนตกนะครับ แม่ฝนหลงฤดูนะครับผม นี่ นะฮะ วันนี้ก็กลับมาอยู่ที่แมปไทยของเรานะครับผมนี่เลย นะครับ หลังจากที่ย้ายแมปไป สองสาม คลิปนะฮะ เดี๋ยววันนี้กลับมาเล่นแมปนี้บ้างนะครับผมสลับกัน โอเค เดี๋ยวผมจะไปลงสระที่เก่านะครับ พอดีย้าย รถหกล้อนะครับ ไปรอที่หน้างานแล้ว นี่วันนี้เดี๋ยวจะพาไปวิ่งดินนะครับผมไปถมสระเอ้ยไม่ใช่ถมสระดิไปถมแบบ เอ่อไปปรับพื้นที่นะเออไปปรับพื้นที่ในป่านะครับ อ่าเป็นหน้างานเก่านั่นแหละนะครับผมที่เรายังทำไม่เสร็จนะ เออเราก็รับงานไปเรื่อยนะครับผมงานเก่างานใหม่ก็ไม่เสร็จอะไรก็ไม่รู้นี่ <laughs> ไม่เสร็จสักงานนะครับผม นี่ โอ้โหเบรกไม่อยู่โอ้โหเกือบ นิดเดียวนะครับผมเกือบล่อรถเก๋งไปซะแล้วนะ แม่ถนนลื่นนะครับผมลืมลืมว่าฝนตกนะ ไอเราก็ขับซิ่งเลยไงนะครับ เกือบไปแล้วแล้วเมื่อกี้ นี่นะครับผม ฝนตกนะครับผมขับรถใหม่ออกงานฝนตกเลยนะครับแม่มันจะมีรางไม่ค่อยดี <laughs> นะครับ อ่าโอเคครับผมก็ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับที่เฟซ อ่าลิงก์เฟซใต้ใต้คลิปนี้นะครับผม มีหางเซมินะก็จะเป็นสีเดียวกันเลยนะครับกับหัวลาก อันนี้ผมเอามาลากหางโรเบตนะครับ อ่าไม่มีงานหางเซมิดัมนะครับไม่มีงานวิ่งหิน ถอดหางไว้นะครับผมเอามาลากหางโรเบตดีกว่านะ นี่เห็นมันแรงดีนะครับ อ่าไปครับผม สระนี้เราเพิ่งขุดไปทีเดียวเองนะยังไม่ได้ ยังไม่ได้ไปขุดต่อเลยนะครับดินยังเหลือเยอะอยู่เลย นี่เดี๋ยวเราขุดกลางฝนนี่แหละนะ นะครับผมหยุดงานไม่ได้นะเดี๋ยวไม่มีตังค์ อ่านะครับเดี๋ยวไม่มีตังค์ส่งงวด รถเยอะซะเหลือเกินนะรถหลายคันนะครับ <laughs> โอ้โหในเกมนี่แบบเป็นสี่สิบห้าสิบคันเลยนะครับ เยอะจัดเลยนะ นี่โอ้ยเอาไงลูกพี่เอาไงเลี้ยวปาดหน้าอย่างนี้เลยเหรอ แม่ขึ้นมาเก่าแท้นะครับ เอาจัดเลย <laughs> โอ้โหโคลนแบบสาดกระจุยกระจายเลยนะฝนตกนะครับผม ดูดิ ไอ้โคลนอย่างเยอะโอ้โห <laughs> ล้อมันเยอะไงล้อหางโรเบตมันเยอะนะครับผมแล้วดู โอ้เบรกไม่อยู่ เอาแล้วเอาแล้วเบรกไม่อยู่นะนี่ทุกคน ว่าอะไรวะฝนตกแล้วเบรกไม่อยู่ อันนี้ผมกดเบรกแล้วนะดูดิมันไหลมาสักไกลเลย โอ้โห ถอยก่อนถอยก่อน ฝนตกครับผม สงสัยมันลื่นโคลนนะ ฝนใหม่อย่างนี้เลยนะครับผมฝนใหม่ <laughs> ฝนอะไรก็ไม่รู้ หลงฤดูมาโอ้โหมั่วซั่วมากเลย เดี๋ยวเราจอดไว้ดีกว่า เดี๋ยวขับนานกว่านี้อันตราย <laughs> เดี๋ยวอันตรายนี่ครับผม อ่าไปกันดีกว่าครับผมนี่ โอ้สตาร์ทติดไหมนี่ นึกว่าจะสตาร์ทไม่ติดซะแล้ว เหมือนมันจะสั่นๆนะ ฝนตกเฉยเลยนะครับผม อือหือไปครับ ดูขนาดรถแมคโครยังจมอ่ะคิดเอานะครับ แมคโครยังจมนะครับผมดูดิ แมปนี้เพิ่ง test ฝนวันแรกด้วยนะครั้งแรกนะครับ นี่เป็นไง เจอ แมคโครยังวิ่งไม่ออกนะครับนี่ อือหือ อันนี้วิ่งไม่ออกจริงครับ เดี๋ยวเราเดินลงไปนะอันนี้ก็จะเป็นสระลูกเดิมนะครับที่เราขุดเมื่อคลิปที่แล้ว ยังไม่ได้หาหน้างานใหม่ก็มาขุดที่เดิมไปก่อน อ่านะครับ นี่เลย อาจจะเดินช้านิดนึงนะเพราะว่ามัน ล้อมันจมดินนะเห็นไหมล้อล้อมันจมดินนะครับ นี่ล้อแท็กมันจมดิน ก็เลยวิ่งช้านิดหน่อย แล้วสภาพรถก็อย่างที่เห็นนะ รถรถไม่ล้างนะครับ ใช้งานอย่างเดียว <laughs> โอ้วิ่งช้าเกินจะถึงวันไหนนี่ วันนี้วิ่งงานไกลนิดนึงนะครับวันนี้หกล้อวิ่งดิน ดินเปียกด้วยนะฝนตก ดูครับรอยรถแมคโครเดินมานะครับดูดิโอ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปยืนด้านบนกองดินนะครับ อ่าจะได้สูงๆนะพอดีวันนี้เอาหกล้อใหญ่มานะครับกระบะจะสูงนิดนึง แมคโครเราเป็น ร้อยสี่สิบนะครับไม่ใช่สองร้อยก็แขนจะสั้นนิดนึงนะครับ โอ้เดินอืดมากเลยอ่ะ เจอฝนนี่เดินอืดมากเลยแมคโคร <laughs> อืมต้องใช้แขนช่วยไหมนี่ ต้องใช้แขนช่วย <laughs> เอาแขนกวาดดินนะครับผม อ่าเดี๋ยวใกล้จะถึงแล้ว นี่เห็นไหมดูทางดิ โอ้โห หกล้อเราวันนี้ได้ลุยแน่นอนนะครับ อ่าได้ลุยแน่นอน ยกดำไว้ดีนะยกดำไว้นะครับเห็นฟ้าครึ้มๆ ฝนตกแน่เลย ดูทรงแล้วน่าจะไม่หยุดง่ายนะครับ เดี๋ยวเราต้องรีบตักดินก่อนที่น้ำมันจะขึ้นมาท่วมถนนนะ ทางที่เราวิ่งรถนะครับ นี่โอเค ประมาณนี้นะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวเราก็จะยืนแมคโครไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปเอาดัมลงก่อน อ่าไปติดเครื่องเอาดัมลงก่อน เดี๋ยวจะถอยรถมาใกล้ๆนะ นี่แบบนี้ ปึ๊บ ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มงานกันเลย นะครับช่วงนี้มีแต่งานวิ่งดินนะครับช่วงนี้ อ่างานอื่นก็ไม่ค่อยมีนะ ไปครับ เอา ไปกด เอ่อผ่อนคันเร่งเฉยเลย นี่ครับผมโอ้ยแขนถึงพอดีอ่ะ มายืนตรงนี้มันสูงดีนะครับ กระบะหกล้อใหญ่มันจะใส่เยอะนะครับ อ่านี่เลย เหมือนน้ำมันจะ เริ่มจะท่วมขึ้นมาบนถนนแล้ว นะครับไม่รู้ว่าจะวิ่งได้กี่เที่ยวนะถ้าน้ำไม่ท่วมก่อน นะครับฝนตกแรงอยู่เหมือนกันนะ นะครับ ตกนานแล้วด้วยนะ นี่ฟ้าร้องด้วย อ่าโอเค อ่ะโอเคครับผมหกล้อเต็มแล้วเดี๋ยวเราเอาดินไปเทต่อเลย นะครับ ไป นี่ลุยเลยครับผมลุยเลย นี่โอ้โหหกล้อก็จมอ่ะ ดูดิ ลุยอย่างเดียวครับผมลุยอย่างเดียว มาวิ่งดินถูกวันด้วยนะนี่ ขึ้นได้ไหมนี่ถนนลื่นไหมนี่เหมือน จะลื่นนิดนึงนะครับโอ้โหลื่นจัด ลื่นลื่นนะครับผมลื่น เดี๋ยวถอยก่อนเอาใหม่เอาใหม่ มันลื่นอ่ะทุกคนมันลื่นตรงเนี้ยดูดิ โอ้โห ถนนมันลื่นนะทางขึ้นมันชันเกินนะ นี่ขึ้นได้แล้ว โอ้โหโคลน โคลนเยอะจัด โอ้โหสาดขึ้นโคตรสูงเลย นี่โคลนนี่ ไม่แน่ใจว่าจะสูงจริงไหมนี่ โอ้มองไม่เห็นทางเลยครับฝนตก เดี๋ยวไปถมหน้างานเดิมนะครับ พอดียังค้างไว้อยู่เลยนะครับยังถมไม่เสร็จ อืม นี่ที่เดิมจำได้ไหม นี่ครับใครได้ดูน่าจะจำได้อยู่หน้างานนี้ เพิ่งวิ่งไปไม่กี่เที่ยวเองนะครับ เอ๊ยังไม่ลืมยังไม่ลืมแค่ยังไม่มีเวลา <laughs> หนีไปรับงานทำถนนเฉยเลยนะครับผม แหม โอ้ดูโคลนนี่มันสาดโอ้รถเบรกไปอยู่ เกือบสอยเอารถไถซะแล้ว ชึบอ่าเดี๋ยวเทตรงนี้ดีกว่า หน้ารถไถเลย นี่ครับแล้วจะถมยังไงวะเนี่ยให้มันเต็มเนี่ยอย่างเยอะเลยนะครับโอ้โหวิ่งน่าจะเป็นพันๆรถอะเยอะจัด <laughs> เทไว้ก่อนนะครับผม อ่ะ มาเอารถไถดันก่อนนะครับเดี๋ยวรอบหลังมาเราจะได้มีที่เท ฝนตกเลยวันนี้ ทางก็เละนะครับ ไป นี่ดันไม่ค่อยไปเอ้ยเอารถไถ ลงไปทำไมเนี่ย นี่รถไถเรา จะล่วงอย่างเดียวเลย ปึ๊บนี่ ต้องเทเอ้ยต้องต้องดันไปประมาณนี้นะครับ ฝนตกนี้เบรกไม่ค่อยจะอยากจะอยู่นะ รถก็ อ๋อ อ่าโอเค นะพอได้อยู่นะครับ อันนี้เลยโอ้โหเยอะเลยนะครับ บ่อใหญ่มากนะครับต้องปรับพื้นที่ให้เสมอไปจนถึงนู่นเลย นะฮะ เยอะมากเยอะมากวิ่งคนเดียวไม่ไหว <laughs> นะครับ โอเค โอ้ผมว่าฝนตกนี่แบบเราวิ่งงานลำบากมาก นะครับรถมันวิ่งอืดนะครับมันล้อมันจม น่าเห็นไหมติดแล้ว โอ้รถติดเฉยเลย <laughs> มันติดอะไรนี่ เนี่ยล้อล้อหลังมันจมเนี่ยแล้วมันติดลมนะครับดูเดี๋ยว ไปไม่ได้เลยนี่ ไปบ่ได้มันไปบ่ได้มันติด เฮ้ย <laughs> ติดเฉยเลย อะไรวะน่ะ โอ้รถติดวิ่งลำบากมากนะครับ อือหือ อ้าวท้ายลากขี้ควายไปแล้ว <laughs> เอี่ยงวะ <laughs> โอ้ไม่ไหวไม่ไหวนะครับผม โอ้เดี๋ยวเราจอดรถไปล้างเท้าก่อนไม่ไหวว่ะ เดี๋ยวรอให้ฝนหยุดก่อนนะครับ วิ่งงานลำบากมากเลย จอดได้ไหมนี่ ให้จอดป่ะนี่รถหกล้อนี่ ขอจอดหน่อยแล้วกันอ่า โอเคครับผมก็ เดี๋ยวไว้รอให้ฝนตกก่อนเดี๋ยวผมมาวิ่งงานต่อ นะครับตอนนี้ฝนตกวิ่งงานลำบากมาก ไว้มาเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วสวัสดีครับ